บางคนมองภาพของพระเจ้าเนี่ยคือพระเจ้าที่ไร้ตัวตน บางศาสนาในตะวันออกกลางมองพระเจ้าว่าไม่มีรูปทรงด้วยซ้ำไป แต่จากพระคัมภีร์ของเราเมื่อเราเข้าไปในสวรรค์เราสามารถเห็นรูปทรงของพระเจ้าได้ เราสามารถเห็น พระหัตถ์ของพระองค์แขนของพระองค์ร่างกายของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเราตามอย่างตามฉายาของพระองค์เอเมน ถ้าพระองค์เป็นลมเราคงเป็นลมไปเหมือนกัน <laughs> แต่พระองค์ทรงมีรูปร่างและพระองค์ทรงสร้างเราตามอย่างรูปร่างของพระองค์ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมหลายคน นับล้านทุกวันนี้ จึงไม่สามารถมีสามัคคีธรรมสนิทกับพระเจ้าได้ บางคนมองพระเจ้าไร้อารมณ์ บางทีเราเอาศาสนาทางตะวันออกมาตัดสินพระเจ้า ว่าพระเจ้าทรงมีอารมณ์ทรงมีความรู้สึกทรงมีความต้องการ ดังนั้นพระองค์ไม่ควรเป็นพระเจ้า แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามแบบอย่างของพระองค์ในเมื่อพระเจ้าโกรธมนุษย์ก็โกรธเป็น แต่ไม่มีความโกรธแบบถูกต้องกับการโกรธแบบไม่ถูกต้อง เช่นเดียวกับที่พ่อสามารถโกรธได้ถ้าลูกไม่เชื่อฟัง พระเจ้าก็เช่นเดียวกันเพราะพระเจ้าเป็นพระบิดาเจ้าของเรา เอเมนแต่ท่ามกลางความโกรธของพระองค์พระองค์เต็มไปด้วยความรัก พระองค์ทรงรักเรา และพวกเรานี่แหละที่สร้างตามแบบอย่างของพระองค์นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเรามีความคิดเรามีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกับพระองค์ เอเมน วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ย ใกล้ชิดกับพระองค์ เหมือนกับที่เราสามารถใกล้ชิดกับพ่อบนโลกของเราได้ เด็กมากมายไม่ได้เข้าใกล้ชิดพ่อของตัวเองทุกคนเสมอไปนะ บางคนไม่มีพ่อ บางคนมีพ่อแต่ก็เหมือนไม่มีพ่อเพราะพ่อไม่เคยอยู่ด้วย บางคนมีพ่อ แต่ไม่เคยใช้เวลาใกล้ชิดด้วยกัน บางคนมีปากเสียงกันมาโดยตลอดบางคนมีอดีตที่ขมขื่นเกี่ยวกับเรื่องพ่อ สิ่งเหล่านี้กีดกันทำให้เขาไม่สามารถใกล้ชิดกับพระบิดาเจ้าของเราได้สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ต่างอะไรกับพ่อของเขา บางคนตื่นมาก็เจอพ่อเมา พอก่อนนอนก็เจอพ่อเมา ดังนั้นตลอดเวลาที่เจอพ่อเป็นประสบการณ์ที่แย่ที่สุดและเมื่อเขาได้รู้ว่าพระเจ้าในสวรรค์คือพระบิดาของเขาเขาจึงเข้าหาพระองค์ด้วยความหวาดกลัว ให้เราลืมทุกความสัมพันธ์ในโลกนี้ทั้งหมด และเราเริ่มต้นใหม่ทำความรู้จักกับพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาในสวรรค์ของเรา พระองค์แตกต่างจากที่ศาสนาพูดถึงพระองค์ พระองค์ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ไร้อารมณ์ความรู้สึกไร้ความรัก พระองค์ทรงเข้าใจทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกของเรา พระองค์รู้จักแม้กระทั่งชื่อเล่นของคุณ พระองค์รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของคุณ และพระองค์รักคุณมากกว่าที่คุณรักตัวคุณเอง ไม่มีใครที่จะเข้าใจคุณได้มากไปกว่านี้ แม้กระทั่งสามีหรือภรรยาของคุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจและดูแลเอาใจใส่คุณได้อย่างที่พระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่คุณ เอเมน งั้นให้เราตัดสินใจนะครับ ถ้าเราจะเข้าหาพระเจ้าเข้าหาพระองค์อย่างที่พระองค์เป็น และพระองค์ได้เปิดเผยว่าพระองค์เป็นอย่างไรในพระคัมภีร์นี่แหละ คุณไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ด้วยความรู้สึก คุณไม่สามารถรู้จักพระเจ้าด้วยอารมณ์หรือความคิดเห็นส่วนตัวของคุณเอง แต่คุณสามารถรู้จักพระเจ้าได้ผ่านทางพระคัมภีร์ที่คุณถืออยู่ในเวลานี้ งั้นใช้เวลาทุกวันในการอ่าน และในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าคุณกำลังรับอาหารฝ่ายวิญญาณ และในการรับอาหารฝ่ายวิญญาณจากพระองค์ คุณจะเริ่มสนิทกับพระองค์ ผมป้อนข้าวให้กับลูกผม ผมป้อนนมให้กับเขา เขาสนิทกับผม เวลาผมเรียกให้เขามากอดเขามากอด แต่กลับกันคนอื่นที่ไม่ได้ป้อนข้าวป้อนนมให้กับเขา เรียกให้เขาไปกอดเขาไม่กอดนะ ยกเว้นแต่ผมบอกให้เขาไปกอด รู้ไหมว่าเวลาคุณรับอาหารจากพระเจ้าทุกวันผ่านทางพระคัมภีร์เนี่ย คุณกำลังรับการป้อนจากพระเจ้าเป็นการส่วนตัว แล้วนั่นแหละที่คุณจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ความสัมพันธ์ที่คุณจะมีกับพระองค์มากน้อยแค่ไหนไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระองค์แต่ขึ้นอยู่กับคุณเอง เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ที่คุณจะมีกับพ่อบนโลก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพ่อเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของคุณด้วย ถ้าตลอดวันเวลาที่คุณเป็นวัยรุ่นคุณเอาแต่เล่นเกมกด <laughs> คุณไม่ยอมมานั่งคุยไม่ยอมมาใช้เวลากับพ่อ คุณเอาแต่เล่นกลับบ้านค่ำแล้วคุณก็เล่นเกมกดต่อ ตื่นเช้าคุณก็ไม่คุยกับพ่อ คุณทำหน้าเซ็งที่เจอพ่อ มีคนทำอย่างนี้กับพ่อตัวเองไหม แล้ววันหนึ่งพ่อก็เสียชีวิตและจากไป เขาเรียกเวลานั้นกลับคืนมาไม่ได้ ผมดีใจนะครับที่ ตั้งแต่ผมเด็กมาแม่ผมเนี่ยเรียกผมให้ไปประจบพ่อ พ่อจะไปไหน ผมเนี่ยแหละโดนใช้อยู่ตลอดเวลา ขับรถให้พ่อหน่อย พาพ่อไปที่นั่นไปที่นี่ ในที่สุดผมเป็นมือขวาของพ่อ รู้หมดพ่อคิดอะไร พ่อต้องการอะไร พอถึงเวลาพ่อเดินมาที่รถผมเปิดประตูให้นั่งข้างหลัง ผมอยู่แบบคนขับรถ พอไปถึงไหนผมเปิดประตูให้พ่อก้าวออก และผมเชื่อว่าสิ่งนี้หล่อหลอมมาผมมาถึงทุกวันนี้ ไม่กลัวที่จะทำการที่คนอื่นเขาดูถูก เอเมน ถ้าเราจะเป็นคนของพระเจ้าเราต้องหัดเป็นผู้รับใช้ของคน ถ้าเราอยากที่จะขึ้นสูงแล้วเรามัวแต่รอให้คนอื่นมาปรนนิบัติเราไม่ใช่ผู้รับใช้ของพระเจ้า น่าเสียดายนะครับยิ่งมีโอกาสได้รู้จักกับผู้รับใช้ของพระเจ้าบางคน เห็นแล้วสลดนะ เพราะไปถึงจุดที่อยู่เฉยๆแล้วรอคนเข้ามาปรนนิบัติ แน่นอนถ้าสมมติมีใครอยากจะถือกระเป๋าให้ผมยินดีครับมีใครอยากขัดรองเท้าให้ผมยินดีครับเพราะผมถือว่าเขาทำให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ถ้าเขาว่างๆผมสามารถขัดรองเท้าให้เขาได้เช่นกันเอเมน ถ้าผมไปบ้านคุณผมไม่มีอะไรทำผมเห็นรองเท้าคุณเปื้อนอยู่ผมสามารถขัดรองเท้าให้คุณได้เช่นเดียวกัน พระเยซูตรัสว่าเราไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่เรามาเพื่อปรนนิบัติผู้อื่น ในยามที่งานรับใช้พระองค์ขึ้นสูงสุดแล้วพระองค์ทำสิ่งที่ต่ำที่สุดในสายตาของมนุษย์ พระองค์เข้าไปในบ้าน ของคนหนึ่ง ในบ้านนั้นเขาไม่ต้อนรับโดยการให้คนมาล้างเท้าพระองค์คุกเข่าลง แล้วล้างเท้าให้กับสาวกทุกคน คุณนึกภาพออกไหมว่าพระเจ้าที่สร้างโลกนี้คุกเข่าลงล้างเท้าที่สกปรกของมนุษย์ ถ้าเรามีหัวใจแบบพระองค์เราสามารถคุกเข่าลงแล้วล้างเท้าให้กับทุกคนได้ และนี่ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไปนั่งอยู่ที่สี่แยกนะ <laughs> และให้คนเข้าแถวแล้วก็ล้างแต่หมายถึงเมื่อคุณมองไปในชีวิตของคนที่สกปรกไม่ว่าเขาจะสกปรกเพียงใดคุณต้องไม่สูงเกินไปที่จะ ชำระชีวิตให้กับเขา คุณต้องเตรียมเอาพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดพร้อมที่จะหนุนใจเขาประกาศกับเขาบอกความรักของพระเจ้าให้กับเขา เมื่อคุณทำแบบนี้แหละคุณจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น คุณจะเห็นคนตาบอดมองเห็นได้คนหูหนวกได้ยินคนเป็นใบ้พูดได้คนตายแล้วฟื้น ถ้าคุณออกไปด้วยหัวใจของพระเจ้า ออกไปด้วยหัวใจที่ถ่อมใจอย่างแท้จริง ก่อนที่พ่อผมจะออกจากบ้านใครครับขัดรองเท้า ผมเนี่ยแหละ ก่อนที่พ่อจะใส่รองเท้าใครเป็นคนสวมให้ผมเนี่ยแหละ แม่ผมใช้ให้ผมทำงานที่ต่ำในสายตาของมนุษย์ตั้งแต่เด็ก นั้นผมไปไหนผมไม่กลัวพ่อผมเดินไปข้างนอก เชือกผูกรองเท้าหลุด ผมก้มเลยต่อหน้าคนมากมายและผูกเชือกรองเท้าให้พ่อและผมถือว่าผมภูมิใจมาก เห็นไหมพวกเราล่ะครับภูมิใจไหมที่จะได้ทำให้กับพระบิดาเจ้าของเรา แล้วรู้ไหมว่าเราทำให้กับพระบิดาเจ้าของเราได้อย่างไร คุณไม่ต้องไปผูกเชือกรองเท้าให้กับพระองค์ในสวรรค์ ถ้าอยากทำคุณเลือกใครก็ตามที่คุณเห็นในชีวิตคุณแล้วทำให้กับเขานั่นแหละ พระเยซูตรัสว่าพอถึงวันหนึ่งเมื่อคนจะมา